สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูหวานนะครับผมจากคลิปตำนานมาเองคลิปที่แล้วมีคนบอกมาว่าคิดถึงผู้เล่นยุคเก่าๆมาก อยากให้ทำอีก ผมจึงต้องไปตามหาผู้เล่นคนนี้มา ใบ้เล่นๆกันหน่อยดีกว่า ดูซิว่าทุกคนจะรู้ไหมตำแหน่ง jungle ระดับตำนานนาคอสเลยนะคนเนี้ย แล้วก็ยังอยู่เบคอนด้วย และยังมีฉายายอดอาชา รู้ไหมคนนั้นคือใคร เจมส์โคนั่นเองครับผม สวัสดีครับพี่เจมส์
สวัสดีครับ
อันนี้คือตำนานของโคตรตำนาน jungle ผู้คว้าแชมป์ให้ประเทศไทยเป็นคนแรกเลยนะครับ พี่เจมส์ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ช่วงนี้ run RoV แบบพังพังพินาศอะหมูสนุกจัด
<laughs>
RoV เนี่ย
คือตั้งแต่วันแรกที่พี่เริ่มเริ่มแข่งมานี้จนปัจจุบันพี่ก็ยังเล่น RoV อยู่เลยเนี่ย
เล่นแต่ว่ามันก็มีช่วงที่แบบช่วงพักทำอย่างอื่นบ้างอะแต่ช่วงนี้กลับมา run ละ
อืมพี่เจมส์เมื่อกี้ผมอวยไว้สมศักดิ์ศรีไหมพี่
โหสุดยอดนั่งฟังอยู่ว่าขนาดนั้นเลยเหรอวะตัวพี่ยังไม่รู้เลย
โอ้โหระดับพี่
พี่ถามหน่อยไอ้ที่แล้วใครมา
พี่ไม้ศูนย์เจ็ดเอ็กซ์
ใช่ใช่หมายเลขอะไรคลิปแล้ว carry เหรอหรือ
เล่นสลีมป่า
sup เอ๊ะ carry ดีว่า carry โดนดึงผมไม่ให้เล่นอลิสวะยุคพี่มันต้องอลิสเท่านั้น
<laughs> แล้ว ผมมาทันยุคสลิมเมกาคิว
อ๋อยุค carry ป่า
ใช่ยุคแครี่ป่า
โอ้ยุคพี่คืออลิสตัวที่เก่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ตอนนั้น
<laughs> เอาแล้วตอนนี้
เห็นไหมล่ะในแข่งอะ ถ้าเห็นมันอยู่ที่คนเล่นไงถ้าคนเล่นเก่งตัวอะไรมันก็เก่งถูกปะ
<laughs> ถูกต้อง นั้นเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับ ไปพี่ชาย แต่ว่าพี่เจมส์ครับ วันนี้โต้ขออย่างเดียวเลยได้ไหมครับโต้อยากเห็น
ว่า
step นาคอสพี่อ่ะ
โอ้โห โอ้โหได้ดีน้องได้ดีน้องช่วงนี้กำลังหุ่งดุเลยนะคอสอะเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไปตายเขาสักห้าตัวก่อนปะเพื่อการแบบว่าอ่อนให้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโหดเกินนะดิ
จริงไหมเนี่ย <laughs>
<laughs>
เรามารอดู step นาคอสพี่เจมส์โคดีกว่า นี
มาเด้
่ ดูดิยังเหมือนซีซั่นแรกอยู่หรือเปล่าที่พี่อ่ะโหดโหดเลยอ่ะ
มันโหดกว่าเดิมอยู่แล้วน้องพี่เล่นทุกวันคือพี่หลับนี่พี่ยังฝันว่าพี่เล่นนาคอสอยู่เลยนะ
<laughs> เคยคิดไหมว่าแบบอยากกลับไปแข่งอีกสักครั้งหนึ่ง
ต้องฟังนะขนาดพี่กดแรงพี่ยังท้อแท้กับชีวิตจัดเลยถ้าพี่ไปแข่งพี่ไม่บ้าเลยเหรอไม่ก็ต้องเข้าใจด้วยเวลาเราแข่งโอ้โหมันแบบมันซ้อมมันหนักอะไร
อ่า
ความเครียดมันคนละอย่างกันอะแรงเราเล่นแพ้ก็แค่เล่นใหม่แต่แข่งมันแบบเครียดดิโอ้โหเส้นเส้นเลือดในสมองนี่ตุบตุบตุบอะ
<laughs> อืม คือคือผมไม่เล่นเลยนะพี่ผมไม่ลงนะผมจะอยู่แต่บนหัวพี่ตลอดเวลาเลยนะให้พี่โชว์ step
จัดไปเนาะเฮ้ยตรงกลางนี่เราแย่กันเลย
อันนี้คือ step เจมโคใช่ป่ะพี่ต้องแย่กว่าสักทีหนึ่ง
พี่ว่าพี่ว่ากลางเนี่ยคอสเขาก็จะมาเหมือนกันวะ
ไอ้นี่มวยอยู่นี่
อุ้ย กลัวสาอุ้ย นาคอสเขาอยู่ไหนวะทำไมนาคอสเขายังไม่โผล่เลยอะ
แล้วเขาก็จะแบบ
เขาไม่แท็กกลางด้วย
แล้วเขาก็คนละ step กับเราไงพี่เรา step เจมโค
อุ้ยนาคอสเขาไอ้แผ่นแผ่นแรกเลย
โอ้
ฟาร์มข้าม
ฟาร์มข้ามนี่คือแผ่นแรกเลยเหรอ
แผ่นแรกเลยแผ่นแรกเลย
อ๋อแปลว่าเรา patch ใหม่แล้วเราอัปเดต patch
เฮ้ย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  โอ้ โอ้โห offlane เราเป็นตัวฟาร์ม หยอกย่อไปหนึ่งทีหยอกย่อหยอกย่อตรงกลางอุ้ย
ยักหย่อยยักหย่อยไอ้ดีแลกมันไม่ดู
เฮ้ย เฮ้ย
map เลยเหรอวะ
เออดีพี่ก็ว่าอยู่ นะขอจบบน
<laughs> พี่มันทำหน้าโกรธใส่พี่ยังไม่ดูดมันสองเวล แต่มันดูดไม่ได้นี่พี่เนาะ
โดน ดูดไปได้เฮ้ยยังไง
เอ้ยไปต่อไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เฮ้ยดีแลกยืนไกลไปไหมอะ
ไอ้ <laughs> ดีแลกมึงไม่ตันได้วะเออสวยสวยผมเอ้ยดอกคอสหนึ่งหนึ่งครับผมกดบิ๊กให้
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยบิ๊กต่ออะไร
โอ้ยไอ้ฟิก
ล็อกลอกล็อกลอกอีกหนึ่งทียอกลอกล็อกยอกยอกโอ้โหเจ้ากลางสี่เฮ้ยแล้วทีมเราอะ
เหี้ย
ฮัลโหลเขาสี่แล้วเราอะอ๋อเราสาม เริ่มต้นกันใหม่เออเอาดิเอาดิ
ขอพี่ชาย
ไม่ตีเนี่ย
ไม่มีตีด้วยเหรอปีนี้โดนโดนโดนหรือเปล่าอุ้ย
ได้ ไม่นี่ไปโอ้โหนาคอสมา เฮ้ยเราสอง
วันนี้วันนี้เรา
ไปลุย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 
เราสองเราสอง
เราสองเว้ยมาดิ
เอ้ยเดี๋ยวผมผม้
โอ เราข้างล่างเราวะ
ข้างล่างมีคนเดียวพี่ไม่มีโลมช่วยโลมอยู่บนหัว
ต่อให้ไงเราใกล้ได้ไปเกมหน้าอะไรกูดูทรงอะ ถ้าสลิมเกิดขนาดนั้น
ไหวพี่ไหวไหวชิว
เราเลดเกมไหวชิวอยู่แล้วเนาะ โอ้โหสลิมสามพันสาม
เราอาจจะต้องไปฆ่ามันหน่อยว่าพี่สลิมอ่ะ เนี่ยแม่งแหลมจัดเลยโอ้ยมันโดดมาด้วย
โคตร
ไอ้ไม่มวยอยู่พี่ชาย สวยพี่โอ้โหโคตรเอาโคตรจุก
สวยสวยสวย
สเต็ปพี่เอาเรื่องอยู่นะเมื่อกี้รอดมาได้ยังไงก่อนเข้าไปหนึ่งสาม
โอ้โหก็เอกช่วยไงนะเอกช่วยไม่ช่วยกันเรียบร้อยแต่
ต้องกดทุก skill อะพี่เมื่อกี้ไม่ได้เอามาโชว์นะพยายาม
เอ อ โอ้โหไม่เปิดดูอะสกอร์ที่ตายกลางสามล่างสามหวานเจี๊ยบไม่มีใครโอฟเลยนี่หว่า
โอ้โหกลางเราโดนอีกแล้วว่า
เฮ้ยมาช่วยมันได้อยู่ช่วยมันได้อยู่
เฮ้ยมันตั้งโล่พี่ ผมเปิดทุก skill เลยตอนเนี้ยตูม สวยจัดสวยจัด
เออตัวอะไรอะมาเอามาดิ
มาดีมาดีหนึ่งหนึ่งเปล่าหนึ่งหนึ่งเปล่า
มาดิมาดิ
เอ้ยสวยสวยไม่สวยแล้วไม่สวยแล้วไม่สวยแล้ว
ไม่ได้ เฮ้ยตรงกลางทำไมมันมาห้าแล้วไปเราอยู่กันแค่สามอ่ะพอเลยไม่เติมเลยเหรอพี่ชาย
โอ้ยพี่ต้องว่าสงสัยเป็นเพราะว่า skill หมดเราเลยตายอย่างเงี้ยต้องเติมพลังหน่อย นี่นอนติรุตทูน่าสเปซ อืม นี่ อย่างหอมมาก มีช้อนให้ด้วยแซ่บๆเลยเยอะๆเลย นี่คอนโดทูน่าแซนด์วิช by เชฟ Moowan ครับผม ความฝันครั้งใหม่ที่ต้องลองทูน่า spread นมฮอกไกโด อืม เอออร่อยแบบติดคลี มีจำหน่ายแล้วที่ Tops Big C Lotus TikTok Shop นอติลุสไทยแลนด์และนอติลุสออนไลน์ช็อปนะครับผม อืม อืม อร่อยได้ทุก moment
โตโตเล่นก่อนเกิดแล้วน้อง
โอ้ยโอ้ยพี่พี่ขอโทษขอโทษพี่ผมมาแล้ว ผมกำลังฟินอยู่กับนนติรุสทูน่าสเปซรสใหม่อยู่ นี่ไงเขาเรียกว่าอร่อยแบบติดคลี โอ้มันเรียนติดแล้ว สวยมากพี่ชาย ผมปลุกตุ๊กตาต่อผมปลุกตุ๊กตาต่อ สวยพี่ชายอุ้ย
เกมเกมจบละ พี่ปาด
ผมว่าไหวผมว่าใครผมว่าไหว มาดีมาดีคลิกคลิกคลิกคลิยับอ่ะ คลิยับ
โอ้ไม่ต้องหนีหรอกไม่ต้องแบบดิ้นรนนะเข้าใจปะเนี่ยพี่ออกคีมาละตัวอะไรผ่านหน้าเราแม่งแตก
ได้ แตกหมดเลยเหรอพี่ตั้งแต่เราได้คลิมาใช่ไหม
เลย คลิกคลิเลยอ่ะได้ดิ
ได้
นี่จากสกอร์ตอนแรกก็ตามเป็นทุ่งผักบุ้งหลงเหลงตอนนี้ก็เกือบแล้ว
A few moments later.
ตรงกลางนี่ใครโผล่นี่คือแบบหัวขาดเลย
จัดไปพี่ชาย
ว่าแต่มันไปไหนกันหมดดีกว่าน้องชายพี่
สวัสดีครับ
ไอ้นี่ไอ้พี่ชาย หลงเหลงโอ้โห
แค่ดูดิดาบเดียวอะ พี่อยากได้บูอะบูโดนซอยจูไปนานมากแล้วอะ
ได้บูแล้วพี่ชาย
โหได้บูตัวแรกตากูจะไหลเอ้ย
โอ้โหมาดีมาดีอุ้ยเดียว
โอ้ขี่นะครึ่งหลอด
ตอนลิมมันอุ้ยโอ้โหโหมันเอาจริงมันเอาพี่จริงโอ้โห
เอาไปก่อนครึ่งหลอดขำๆอุ้ย โอ้
เงินแปดพันอุ้ยเฮ้ย อุ้ยแต่พี่ปาดแรงมากเลยนะปาดเกือบตายอ่ะ
ใช่คือพี่ปาดแรงมาก
ปาดสยองอ่ะตอนเนี้ย
ปาดสยองอะแต่ทีมเราอะไม่สยองกับพี่เลย มึงบ้าหรือเปล่า ไอพี่จะเอาเลสไปทำอะไรเนี่ยพี่ไม่มาบวกพี่เอาเลสไปทำอะไร
โอ้โห นี่ไงเขานี่เขามาดักพุ่มเนี่ยเฮ้ยเราเขาเฮ้ยเขาเราเขาเราดักพุ่มอ่ะเราเปิด
พี่อยู่พี่อยู่ใกล้เลยใกล้เลย
พี่เปิดเปิดแอปซ้ายได้ป่ะผมทุกคนต้องตายเฮ้ย
แตก
เรียบร้อยตาย
ไม่แล้วเขาจะยืนอีกนานไหมเนี่ย เฮ้ย
เมื่อไหร่มึงจะเปิดวะ
เฮ้ยพี่ฟอโอ้โหใจแกนิ่งเกิน
อุ้ย อุ้ย ผมวิ่งให้พี่แล้วพี่ชายอุ้ยโอ้โห
มาดิเฮ้ย
โอ้โหโดนขี้โคตรแรง
ไอ้ฟอเรนน่ะไปไหน โอ้ น้องเหมือนเราเล่นกันอยู่สองเลยดูข้างบนดิเฮ้ยกูโดนถล่มป่าเละ ไปเอเอาเลยไปแจก
ผมเห็นทีมแล้วผมปวดหัวปวดหัวแทนพี่เลยว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แกไม่รอดแน่
อย่างนี้อย่างนี้มีอย่างนี้โดนพี่อย่างนี้โดน เรียบร้อยเรียบร้อย อุ้ยหูสวยจัดสวยจัด
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
โอ้โห
มาวัดเชิงเจอกูขี้ไปดาบเดียวหน้ามืดดิเนี่ยอันนี้เนี่ยเขาเรียกหน้ามืดโต
เย่เลยหน้ามืดเลยอ่ะ
เอ๊ะไม่ไม่ใช่กูเนี่ยจะหน้ามืดและทีมเราอะจะไปไหนกันดีกว่า เขาเอาบัฟใหญ่กันโคมโคมเดี๋ยวรอฟอร์เรนก่อนใกล้ละฟอร์เรนเขารออะไรอยู่อ่ะบอกพี่พี่ชื่นใจดิฟาร์มอยู่อ๋อโอเค
ฟาร์มฟาร์มพี่ฟาร์มฟาร์ม item ยังไม่ตันรอรอก่อนรอฟาร์ม item ตัน
โอเคเคได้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 เราอาจจะผิดพลาดไง
โหไอลิมีดับแดงสองอันแล้วนะพี่บอกข่าวไว้ก่อน
ไม่ถ้ามันโดนเรามันก็โดนเราชุดเดียวเหมือนกันเราต้องใส่ตอนก่อนมัน
อืม
ulti อ่ะ
อ่าใส่ก่อนมาอันตี
ถ้ามัน ulti ไปแล้วก็คือเราต้องถอย
โอ้โหสวยจัดผมกดวีแค่ต่อหูฟอเรนไปแล้วฟอเรนลำเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยนาคอสอะไรเนี่ยสวยพี่ชายอุ้ยอุ้ยเอาสุดด้วยโอ้โหบาทเดียวหาย
อะไร คนละเชิงมันคนละเชิงการการกระโดดข้ามหินก็มีผลนะเว้ยโต้นี่ไง
นาคอสเนี่ยนะพี่
ใช่ถ้าเรากดแบบกลางหินมันก็จะโดดไปหน้าหินเลยมันจะพุ่งไกลมาก
อืมแล้วก็ทะลุไปตายเลยใช่ไหมพี่
เฮ้ยตายอะไรน้องเราแข่งแก๊งขนาดนี้
อ๋อ
เราไหวเราไหวจัด
อุ้ยเพื่อนเรียกเปิดก๊อตว่ะพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอานี่ดิปิดบนดิเนี่ย
เออเปิดก๊อตอะไรปิดบน
เฮ้ยเฮ้ยมึงเฝ้าอะไร
<laughs> ผมเปิดลูกตาพี่โอ้ยโอ้
นี่ฟอร์เรนน่ะมาสิ
เฮ้ย
โอ้ย
<laughs> มัน
มันเล่นคนเดียวเลยว่ะไอ้ตานี้
มันยังยืนดักอยู่เลยพี่
เฮ้ยเปิดเลยแพ้ก็แพ้เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยมึงยืนทำอะไรกัน
ตาย เฮ้ยมึงไม่ตายนะไอ้โต้
<laughs> โอ้บนโดนว่ะพี่ชายโอ้ยได้อยู่เอ้ยสลิมกระโดดแล้ว <laughs> สรุปก๊อตไม่ได้
เออ
<laughs> อะไรเฮ้ยเอ้ยอะไรวะน่ะผมมีอตินะพี่
เล่นไม่ได้แล้ว
เฮ้ยฟอร์เรนไม่ไงฟอร์เรนมันยังยืนรออยู่เลยอะคนอื่นแม่งตายกันหมดแล้วฟอร์เรนยังยืนรออยู่เลยอะ
โอ้
<laughs> สยองหรือเปล่าสยองหรือเปล่าวิ่งโอ้โหวิ่งไม่ทันเลยอะตายไปเลยอะว้ายว้ายว้ายวิ่งวิ่งชิบหายแล้วหายแล้ว
ทีมเราหาเกินเอ้ย
กูจังนั้น
จีจีว่ะน้องทีมเราแบบอีกฝั่งเล่นเป็นห้าคนแล้วดูเราดิเฮ้ยจะไหว
ไหวพี่เพื่อนเราเกิดทันเพื่อนเพื่อนเราเกิดทัน
ไหวใช่ไหม โชว์ไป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 เฮ้ย
เฮ้ย ตั้งโลตั้งโลตั้งโลเฮ้ย
อันติ เฮ้ย สลิม
เฮ้ย
จ้าเฮ้ยคิดไม่เข้า คิดไม่เข้าแต่สลิม้
โอ
ขอแถวอะทีม ดูมันเล่นดิ ซ้ายขวาเนี่ยคิดสภาพเราเป็นคนนะแล้วเราตัดแขนเราออกสองข้างอะนะแล้วเราวิ่งอะ น่ะสภาพมันคือตอนตอนเนี้ย
ไหนมาดูสกอร์ตอนจบเกมหน่อยพี่ชาย สเต็ปเจมโคโอ้โหแน่นอนมันต้องพี่เจมนาคอสเรา เอ็ม วี พี อยู่แล้วนะพี่เนาะ
เนี่ยให้ดูแค่นี้ดีกว่าวัดนาคอสครับประมาณนี้แต่ว่ามันมีโต้ขี่หัวด้วยวัดนาคอสไปกันเท่านั้นน่ะมันวัดทีมครับ
อืม
อาร์ วี เป็นเกมห้าไง
เล่นเป็นทีม
แล้วดูทีมเขากับทีมเราเป็นไงเศร้าอ่ะชีวิต
แต่สเต็ปพี่ก็ยังโอเคเหมือนเดิมถ้างั้นพี่เจมส์ครับฝากช่องทางการติดตามของพี่เจมส์ด้วยครับ
เออ มี stream ครับที่ YouTube แล้วก็ TikTok ครับหมาเทพเจมโคเลยชื่อนี้เลยเข้าไปดูกันได้ครับ
ทุกวันนี้ก็ยัง stream
ก็มาใช่ทุกวันนี้ก็ยังมา stream ครับส่วนใหญ่จะเป็นรอบหลังสามทุ่มก็จะมา
อืม
stream แบกคนดูเข้ามาเล่นด้วยกันได้ครับ
อย่าลืมไปกดติดตามแล้วก็เข้าไปดู live stream ช่องพี่เจมส์โคเยอะๆนะครับผมสเต็ปนาคอสระดับตำนานนะครับเอ้ยพี่วันนี้โต้ขอบคุณพี่เจมส์มากเลยครับ
ครับผมต้องแก้มือว่ะไว้รอบหน้าเดี๋ยวมาเล่นด้วยกันใหม่
ได้ อืม ก็ฝากช่องติดตามพี่เจมส์โคไว้ด้วยนะครับผมระดับตำนานนาคอสเจ็ดปีฝีมือก็ยังโหดเหมือนเดิมนะครับคนนี้และถ้าทุกคนอยากให้ผมพาตำนานคนไหนมาเล่นอีกสามารถคอมเมนต์ใต้ description นี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปอ่านนะครับและถ้าทุกคนชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe ให้ช่อง Moowan ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ